อุ้ยมีตัวใกล้ตัวไกลไม่รู้จะยิงตัวไหนก็เลยเอาตัวที่ดูมันจะเป็นคนดูรูปร่างจะเหมือนคน ตัวนี้เราเอ้ยเดี๋ยววิ่งไวมาก วิ่งไวจัดแต่ท่านผู้ชม ดักเอ้ยมันสุดยอดจริงๆ1 2วิ่งไวน่าดูข้างหลังไม่ต้องรีบ ข้างหลังเจ้าจะรีบไปไหนแหม ติดไอวอลนิดนึงครับลัมโบกินี่เลยนะเว้ยหนุ่มๆไอเราชีวิตโอ้ยพี่โดนเปิดท่านผู้ชมพี่โดนเปิดเอ็งเปิดอะไรพี่หัวไปเลยนี่ไง นี่ดูสุดหลอดไปเลยน้อง แม่อีกนิดเดียวเองแมตช์หน้าแมตช์หน้าเอาแล้วครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งครับเราอยู่ในเกม Free Fire นะครับมุ่งก้าวเข้าสู่แดง3ดาวนะครับโอเคครับอุ้ย ใช่ไหมที่เราบอก skin ท้องน้อง พุงน้องเขาเป็นใสๆอ่ะก็สวยดีก็ต้องยอมรับนะครับสิ่งหนึ่งนะครับว่าที่เราเล่นนะครับเป็นบอทนะครับอันนี้พูดเรื่องจริงแล้วนะครับไม่ได้เฮ้ยคนอะไรเงี้ยก็พูดไปให้สนุกนะครับพากย์เอาฮานะครับแต่ผมอยากจะรู้นะครับว่ามันเป็นคอนเทนต์อาจจะหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยก็ได้นะครับว่าถ้าผมจะเป็นบอทแล้วยังเป็นบอทอยู่อย่างเงี้ยพอเราขึ้นไป master เนี่ยนะครับ และการหาห้องของเราเนี่ยมันจะหาไม่ได้เลยหรือว่าการหาอยู่5นาทีแล้วก็การค้นหาแมทล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะปล่อยให้เราไป master แล้วก็ไปของเราเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไป grandmaster ก็ยังคงเล่นกับบอทเอาบอทมาวางให้พี่แล้วพี่ก็ยังเล่นยังยิงอยู่โอ้ยนะครับผมอยากเรียนรู้นะครับทุกคนก็น่าอยากจะรู้ไปกับเรานะครับว่ามันจะอะไรยังไงนะครับ <laughs> ลิ้นพันแล้วแหละโอเคความสนุกกลับมาแล้วครับโอ้ยนี่ไงหนึ่งคนเจอแล้วครับเอาแล้วครับ เฮ้ยเอ็งทำอะไรอยู่เอ็งทำอะไรอยู่อุ้ยแรงดีเหมือนกันปืนนี้ ใช่ไหมอะไร60 60สักอย่างไม่รู้ครับโอเคเราเข้าเรื่องดีกว่าครับเราพูดจริงจังกันไปเยอะแล้วโอ้อีกอย่างครับต้องขอบคุณมากๆเลยครับคลิปล่าสัตว์เอ้ยคลิปล่าสุดเมื่อวานอาทิตย์นะครับเมื่อวานนั่นแหละที่ผมปล่อยนะครับผมบอกว่าช่วยกันกดไลค์นะครับโอ้โหไลค์เยอะมากเลยนะครับเป็น rate อัตราส่วนไลค์ที่ดีมากเลยนะครับสมมุติว่า500วิวเนี่ย40ไลค์โอ้โหดีใจมากเลยครับปกติเนี่ยประมาณ 2,000 วิว40ไลค์อะไรเงี้ยครับถือว่า 3-4 เท่าตัวเลยครับต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่แวะเข้ามาให้กำลังใจต่างๆนะครับ โอเคมาเราเก็บปืนกันต่อครับวันนี้เราต้องดุ ปืนผมพร้อมนะครับนี่หัดตั้งไอวอล นะครับลัมโบกินี่ สวยๆตัวเอง นะครับอย่างที่เราแนะนำไปนะครับก็เล่นเป็นสายฮานะครับสายภาคสายคุยโวนะครับ คุยโวเพราะบอทนะครับโชคดีครับที่มาหัดเล่นแล้วก็มาเจอแบบเกมง่ายหน่อยนะครับ แต่เกมยากของพี่คือการพากไง เข้าใจไหมครับ <laughs> มันพากหรือมันโมวะ ไปดีกว่า ซื้อของมาฟูอ่ะของเต็มแล้วอ่ะเบื่อจริงๆสบายๆเราชีวิตโอ้ยพี่โดนเปิดท่านผู้ชมพี่โดนเปิดเอ็งเปิดอะไรพี่หัวไปเลยนี่ไง พี่ก็รอมันนาน ปืนดีๆยิ่งนี้ ว่ายังไงจะตัวไกล ยิงตัดหน้าเลยเดินมาเยิบๆแหมบอกแล้ว ID พี่เนี่ยคนทั้งนั้นไม่มีบอทไม่มี เฮ้ยปืนไก่โอ๊กจะเล่น M60 ซะหน่อยไม่เป็นไรครับปืนไก่โอ๊กนี่มันคือกับสไนกระบอกหนึ่งนี่คือจุดชี้วัดแล้วครับ ยิ่งกว่าดัชนีชี้วัดอีกว่าแมตช์นี้พี่จะเป็นแชมป์ เฮ้ยแมตช์ที่แล้วจำได้ไหมครับใครจำได้บ้างแมตช์ที่แล้ว ที่ผมได้ที่3อะครับผมโดนน้องบอทลุมยิงซ้ายตัวขวาตัว จริงๆน้องอาจจะหยุดยิงแล้วก็ได้ครับแต่อีกตัวหนึ่งมันกระสุนยังส่งมาไงผมเลยตุยไปเลยแต่ว่าเนี่ยขึ้นมาแล้วเจอตายเหลือ2คนครับท่านผู้ชมเอง2เองซ้ายตัวเฮ้ยขวาตัวยิงกัน2อันเลยชิบหายเอ้ย ไอ้งามไส้ คล่องจริงๆชิบปุ๊บนี่ดูกระเป๋าด้วย หลับให้สบายแล้วจ้ะกระเป๋าจ๋า เฮ้ยกลายเป็นกระเป๋าอันนี้ธีมเข้ากับชุดน้องพอดีเลย นะกระเป๋าสีม่วงๆอะไรเงี้ยนะครับ โอเคเดี๋ยวอีก 4-5 แมตช์เดี๋ยวให้คนอีก 4-5 แมตช์พี่จะเปลี่ยนชุด แหมกำลังคุยท่านผู้ชมเลย นะ บางทีก็กำลังร้องเพลงเลย ก็จะมาเรื่อยเลย ปืนไก่โอ๊กชอบจริงๆยิงเข้ามือเหลือเกิน สวยจริงๆเลยครับภาพแม่น้ำ สวยงามมาก อย่างที่เราบอกนะครับเราเล่นบน PC นะครับแต่ว่าตัวนี้มาจาก Google Play Store นะครับ ตอนนี้ยังทยอยมีเกมเข้ามามากมายนะครับ เพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะครับเป็น Play Store นะครับเวอร์ชัน PC นะครับ แหลมๆเป็นธงแหลมๆเหมือนในมือถือเราเลยครับ Play Store แต่ตอนนี้ มองดูเมืองนี้ก่อนเพื่อมีคน เงียบเหงาเงียบเหงาแต่เจอแล้วกำลังบ่นเลยว่าเงียบเหงาจังเลยเมืองนี้ ทำไมถึงเหงาอย่างนี้ จริงไหมครับ ตามสไตล์นายหนุ่มโสดนะครับ40กว่าแล้วยังไม่มีใครเลยครับไม่มีใครเอาอย่างนี้ มันเหงาเหลือเกิน มันเหงาเหลือเกินเฮ้ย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 เต็มหน้าเลยโอ้ยไม่เหงาแล้วครับท่านผู้ชม ใจ เมื่อกี้ผมสะบัดเมาส์ไปแบบไม่ตั้งใจครับอีดอกแรกเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวอุ้ยมากันแล้วครับคราวนี้บ่นว่าเหงาครับนี่เอาแล้วลุมยิงแล้วครับท่านผู้ชมเฮ้ยใจเย็นๆอุ้ยอุ้ย เอ็งยิงพี่ไม่เข้าหรอกพี่หนังเหนียว บอกตรงๆ บอกตรงๆมีมาอีกไหม แม่ โอเคครับนี่เห็นไหมบึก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 อะไรซ่อนหลังหินก่อนดูเชิงก่อนว่าคนหรือบอท คนหรือบอทแกเป็นคนหรือบอทเอ้ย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 เนี่ยที่ผู้ชมดูเนี่ยมันคนแน่นอนเอ้ยไก่อกดีกว่าเผด็จศึก มาไก่อกเลย ไม่เล่นละ แม่ เลือดยุบแค่นี้เองครับ คิดซะว่าเป็นแบบพวกหนังเหนียวไงครับมหาอุดโอ้ย ตัดดีป่ะว่าตรงนี้อายเขาจังเลย มันยืนซดอยู่พักหนึ่งครับ 4-5 ตัวไม่เป็นไร โอ้พวกเจ้านี่ของไม่มีอะไรเลย จริงๆเลยนะเนี่ยพวกเจ้าเนี่ยโอ้ยได้มา10 ตัวแล้วครับท่านผู้ชม เพิ่งเห็นยอด เฮ้ย GM ขอบคุณ แต่ตอนนี้ GM เริ่มเอาแบบยากๆมาให้เราแล้วครับ เริ่มแบบจัดทีละ5มาให้เราแล้วครับ ดูได้นะครับ2แมตช์ก่อนที่ตุยไปนี่บอทลุมยิงครับ อายก็อายเหมือนกันนะครับ บอทมันกำลังจะหยุดยิงอะครับโปรแกรมมันจะยิงไม่ให้เราตุยแต่ว่าไอ้ตัวนึงมันกำลังยิงมาไง แล้วมันแบบกระสุนมันซ้อนกันไง นอนเลยครับนอน โอ้ย เอาละครับยังไงก็ต้องให้ทุกคนมีความสุขนะครับในการรับชมนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มความดีดเข้าไปอีกหน่อยนะครับ1 2 3เอาละครับท่านผู้ชมหาคนแล้วครับท่านผู้ชม อาการหนักนั้นเนี่ยเราเนี่ยเฮ้ยข้างหน้ามีจุดแดงท่านผู้ชมจริงๆผมดีดแล้วครับเอาไม่อยู่แล้วครับผมเนี่ยข้างหน้ามีจุดแดงครับอาจจะเจอคนก็ได้ครับผมจะไปแล้วครับผม10 ตัวเนี่ยมันน้อยเกินไปครับเราจะหาคนอีกนี่ครับนี่ไงเราเจอคนแล้วครับด้านหน้าด้านขวาเอาแล้วครับเราจะขอเล็ง เล็งหรือลูดดีวะเฮ้ยตัดสินใจไม่ถูกลูดดีกว่านะ เล็ง เอ้ย ไปว่ะไปดีกว่า เฮ้ยมีคนอยู่ครับแจ๋วเลยครับที่เราเข้าใกล้วงหูจุดแดงเยอะท่านผู้ชม จุดแดงเยอะมาก เยอะมากนี่พี่ขอดักโอ้ยมีตัวใกล้ตัวไกลไม่รู้จะยิงตัวไหนก็เลยเอาตัวที่ดูมันจะเป็นคนดูรูปร่างจะเหมือนคน ตัวนี้เราเอ้ยเดี๋ยววิ่งไวมาก วิ่งไวจัดแต่ท่านผู้ชม ดักเอ้ยมันสุดยอดจริงๆบอกแล้วเชื่อปุ๊บโอ้ยเจ็บเจ็บเล็กน้อย เจ็บกว่าบอทยิงอีก1 2วิ่งไวน่าดูข้างหลังไม่ต้องรีบ ข้างหลังเจ้าจะรีบไปไหนแหม ติดไอวอลนิดนึงครับลัมโบกินี่เลยนะเว้ยหนุ่มๆใครจะเอาพี่เมื่อกี้นี้พี่เติมเลือดแล้วพี่ออก เฮ้ยหลังก็มีหน้าก็มาครับท่านผู้ชมโดนลุมแล้วครับท่านผู้ชมผมโดนลุมเอ้ยเอาตัวใกล้ก่อนดีกว่าเฮ้ยใครเมื่อกี้นี่ไงแกมาดูไอวอลข้าเหรอ เยอะจัดอะยิงแต่ละแมตช์เนี่ยเยอะจัดอะ16 คนอะ บอกกงๆบ้าเอ๋ยมัวพูดมาก เข้าวงดีกว่าครับท่านผู้ชม เฮ้ยด้านหน้าด้านหน้า ไก่แค่นี้พี่ก็จะจัดให้ อยากตุยใช่ไหม แมตช์นี้พี่จะถึง20ไหม ดาก โดนตรงไหนล่วงตรงนั้นเอ็งยืนรุดอะไรเนี่ย520ไป เหลือ3นะครับท่านผู้ชม อุ้ย2ตัวเห็นแล้วอยู่ตรงนี้กันหมดเอ้ยอยู่นิ่งๆน้องอยู่นิ่งๆแล้วจะเจ็บแป๊บเดียว เฮ้ยเข้าใกล้หน่อยดีกว่าครับ ไม่ได้เรื่องเลยครับพืช อุตส่าห์ซื้อพืชมาแล้วครับเล่นอยู่แมตช์เดียวตัวผู้ชาย เอ้ยเดินไปไหนวะเลขหนึ่งอีกหนึ่งทางซ้ายครับเมื่อกี้ซ่อนไปไหนแล้ว เจ้าซ่อนไปไหน เฮ้ย นี่โอ้ยสับพี่ก่อนยืนละลอยืนละลอ แม่21ตัวครับทำได้นะครับ เอาละครับเรากำลังทะยานเข้าสู่ 3,900 แต้มนะครับอย่างดุเดือดเมามันเมามันจริงๆพี่เนี่ย อีกไม่นานพี่ก็จะขึ้น3ดาวเต็มเต็มเต็มตัว นี่ดูสุดหลอดไปเลยน้อง แม่อีกนิดเดียวเองแมตช์หน้าแมตช์หน้า แมตช์หน้าแน่นอนครับ3ดาวแหลงแดงโอ้โห ยังไงต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับวันนี้นะบ๊ายบาย